โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวขอพามาดูกับโมเดลแรกที่เปิดตัวในวันนี้ซึ่งถือเป็นโมเดลที่สำคัญมากเพราะมันคือการ World Premiere ครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยเราครับกับ All New Forza 350 ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าที่เรียก All New เนี่ยเพราะมันมีการเปลี่ยนภายนอกใหม่นะครับจุดเด่นเลยก็คือตัวไฟหน้าเป็นแบบ Dual นะครับก็คือแยกโคมออกซ้ายขวาแบบ Full LED เหมือนเดิมแล้วก็นอกนั้นครับไฟท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับคือจากตัว X เนี่ยมันจะออกมาตรงเนี้ยจะดูลักษณะเป็นตัว U ก็แตกต่างจากเดิมเล็กน้อยครับทางด้านล่างเส้นสายโดยรวมก็ปรับไปเล็กน้อยครับมือจับหลังยังดูเหมือนเดิมตัวเบาะยังเหมือนเดิมแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสีสันใหม่นะครับโดยราคาเนี่ยจะเคาะออกมาทั้งหมด2รุ่นสำหรับตัวพื้นฐานนะก็คือ Standard แล้วก็ Road Sync ก็จะมีการอัพราคาเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยและจะมีตัวแต่งอีก2รุ่นครับซึ่งจะเป็นตัว Yoshimura Edition อันนี้ก็จะมาพร้อมกับท่อโยชินะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ของลาย G-Craft เข้ามาล้ออลลอยจะตัดออกมาเป็นสีทองน้ำตาลไหมกับอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวที่ใส่โช้คแต่งของทางไนทรอนครับชื่อว่านีออนไนทรอนก็จะมีการตัดเป็นสีเหลืองนีออนแล้วก็ใส่โช้คนี่สปริงฟ้าของทางไนทรอนนะครับตัวนี้จะราคาแพงที่สุดสำหรับ4รุ่นย่อยที่เคาะออกมาในวันนี้สำหรับตัวสีแดงอันนี้ครับที่ออกเป็นเมทัลลิกเนี่ยก็จะแต่งในคอนเซปต์แบบ touring ของชุดแต่ง H2C มาให้ดูเฉยๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่มีการเคาะราคานะเพราะว่าถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็สามารถไปเบิกของแต่ง H2C มาใส่ได้เองเลยก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยครับการ์ดเอาไว้กันกระแทกในส่วนของปั๊มคาลิปเปอร์หน้าแล้วก็ฟลอร์บอร์ดครับฟลอร์บอร์ดจาก H2C rack หลังที่มาพร้อมกับกล่องหลังจุขนาดใหญ่มากเลยครับตัว Standard เริ่มต้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ของสวิตช์แฮนด์ฝั่งซ้ายแบบเห็นได้ชัดเลยครับตรงเนี้ยมันจะยาวลงมามีปุ่ม Info B เพิ่มนะครับโดย Info A เนี่ยก็จะอยู่ด้านบนนี้สามารถกดดูรายละเอียดบนตัวจอมาตรวัดได้ครับผมซึ่ง Info A เนี่ยมันก็จะอยู่ควบคุมตรงช่องตรงกลางครับ Info B ก็จะดูในส่วน Total แล้วก็พวก Range สำหรับรุ่น Road Sync ครับ ก็แน่นอนมันจะมีเพิ่มในส่วนของติ่งตรงนี้ออกมา เอาไว้ใช้ควบคุมระบบที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนั่นเองครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 2,000 บาทนะเพื่อนๆก็ลองดูว่าจะได้ใช้ตัว Road Sync นี้ไหม เพราะผมก็เคยได้คอมเมนต์ไปแล้วในตัวของ Forza 350 แล้วก็ ADV 350 ปัจจุบันนะครับ ว่าถ้าเกิดใครใช้แบบ iPhone อะไรพวกเนี้ยแล้วไม่ค่อยได้ใช้ควบคุมลูกเล่นอะไรมันมาก ก็อาจจะแบบไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเวอร์ชั่นตัว Road Sync ก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมขอทวนข้อมูลพื้นฐานของ All New Forza กันอีกครั้งหนึ่งครับ สีจะมี 4 สีตามนี้เลยก็คือสีที่เป็นสีดำด้านครับ แล้วก็สีเทา สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงโดยรุ่นเริ่มต้นครับก็คือชื่อรุ่นว่า Standard ราคาจะอยู่ที่ 179,000 บาทครับ แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่น Road Sync ที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเพิ่มในส่วนของตัวสวิตช์เอาไว้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพิ่มอีก 2,000 บาทครับ 181,000 บาท แล้วก็อีก 2 รุ่น Edition ตกแต่งพิเศษครับ ก็คือตัวนี้เลยที่ co กับทางโยชิมุระแล้วก็ G-Craft ที่สวมท่อติดตั้งออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ราคาก็จะอัปเกรดขึ้นมาอยู่ที่ 206,900 บาท และรุ่นสุดท้ายครับที่ co กับโช้คอัพของทางไนทรอนก็จะเป็นโช้คสปริงฟ้าตัวนี้ครับ ราคาก็จะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 221,800 บาท ก็เดี๋ยวผมพาวนดูโดยรอบกันอีกสักครั้งหนึ่งกับ All New 2023 นะครับ Forza ใหม่กันแล้วเดี๋ยวอีก 2 คลิปเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูคันจริงของ ADV 160 แล้วก็ตามด้วย All New Wave ที่เปิดตัวพร้อมกันในวันนี้กันอีกทีหนึ่งครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตลาไปตรงนี้เลยแล้วกันครับ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวชม ADV 160 กันในคลิปหน้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ